ทำไมชื่อมันคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินมาจากไหนแต่ในเมื่อเขาบอกว่าเป็น
ใช่ด้วยท่านพี่
แม่ทัพแห่งเชียงราย ก็คงจะไม่เคยได้ยินไม่คุ้นหน้า เป็นการดี ที่เจ้าช่วยเหลือน้องสาวของเราเข้าไว้ เราได้ดำรัสเอาไว้แล้วว่า ใครคนใดก็แล้วแต่ ที่ช่วยเหลือน้องสาวเรากลับคืนสู่พระราชวัง ได้อย่างปลอดภัย เราจะยกน้องสาวให้เป็นคู่แต่งงาน
จริงเหรอเพคะ
จริงพี่พูดจริงๆ
แหม ออกหน้าออกตาเชียวนะ
เสด็จพี่ก็
ตายแล้ว ที่แผ่นดินเชียงราย เราก็มีคู่แต่งงานอยู่แล้ว นี่เราต้องมาแต่งที่นี่หรือนี่ จะทำยังไงดี
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ขอเดชะ
มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วกระหม่อมฉันคิดว่าเข้าหอเลยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ฮะนี่ขนาดไม่อยากจะแต่งนะ
ฮะ
เมื่อกี้ยังอิดออดอยู่แต่ตอนนี้
ไม่ต้องมีพิธีรีตอง
รีบร้อน เอ้า
แต่ง
ถ้าแต่งก็แต่ง
แต่ง
ถ้าฉะนั้นจัดโรงราชพิธีเดี๋ยวนี้
เข้าหอเลยไม่ได้ไหมครับ
ฮะ
เข้าหอเลยไม่ได้เหรอ
ฮะ
นี่น่าเกลียด
โอ้โห นี่เอานิสัยจริงมาใช้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ประเพณีบ้านเมืองจะต้องมีการรดน้ำสัง
ถ้าเป็นเช่นนั้น แต่งปุ๊บเข้าตำหนักปั๊บเลยนะพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันไม่อยากเจอใคร
ถ้ารดน้ำสังแล้วจะทำอย่างไรก็แล้วแต่เจ้าละมา
อ่ะอ่ะ
จัดประโนงราชพิธี ให้สมเกียรติ กับว่าที่พระน้องเขย
ดีใจแทน น้องด้วยนะ
พี่ก็ดีใจมา สั่งทหารมาสิ
แต่งปุ๊บ กลับปั๊บเลยพระเจ้าค่ะ
เอา
อ่ะ
เอาหอยสังมา หอยสังอยู่ไหน
จริงด้วย
อ้าว
พระเจ้าหลาน
ท่านลุง เออ
เออสวัสดีสวัสดี
เชิญเชิญขอรับเชิญ
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้มีข่าวดีแล้วขอรับท่านลุง
มีข่าวดีอะไรหรือ
อ้าว คณิษฐาเลิศวิไลปลอดภัยกลับมาถึงพระราชวังแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วคดีเจ้าสิงแก้วล่ะ
เออคดีสิงแก้วกระหม่อมเป็นผู้ที่ตัดสิน ปลดพันธนาการแล้วปล่อยสิงแก้วกลับไปแล้วขอรับ
อืม ก็ต้องขอขอบใจเจ้าหลานทั้งสองคน ที่ยังมีจิตเมตตามัน ลุงจะไม่ว่าอะไร
ท่านลุงอย่าคิดมากเลย
สิงแก้ว นับว่ามันเป็นคนดี เรื่องที่ผิดก็ขอให้ลบล้างกันไปแต่วันนี้เราจะมีแต่เรื่องที่ดี หอยสัง
มาแล้วพระเจ้าค่ะมาแล้วพระเจ้าค่ะ
มาแล้วใช่ไหม พระหลานเขยอยู่ข้างใน
อะไรนะ
พระหลานเขยอยู่ข้างในหม่อมฉันได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่าบุคคลคนใดก็แล้วแต่
นี่
ที่ช่วยเหลือ พระคณิษฐาของกระหม่อมกลับมาได้อย่างปลอดภัยหม่อมฉันจะยกให้เป็นคู่แต่งงาน บัดเดี๋ยวนี้อยู่ข้างในพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็นับว่าเป็นบุพเพสันนิวาส ที่หลานหญิงจะได้มีคู่ครองเพราะฉะนั้นจะให้ลุงไปรดน้ำสังใช่ไหม
ก็ในเมื่อพระเจ้าลุงท่านมา
ได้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 
ก็เป็นเกียรติในงานอย่างยิ่ง
เชิญพ่อ ขอบใจมาก
เชิญพระเจ้าค่ะ
<coughs> อ้าว เอ๊ะทำไม หลานเขยต้องก้มหน้าก้มตาด้วยล่ะ
เอ๊ะรู้สึกว่าจะปวดหัวหรือเปล่า
เอาเป็น
เอ่อ
คงจะอายไหมคะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ท่านหลานเขย
คงจะอายแล้วไหมคะ
อ๋อ
เป็นอะไรหรือ
อ๋อมึนหัวนิดหน่อยไม่ได้เป็นอะไรมาก
เออข้าพเจ้าจะให้ศีลให้พร ให้เจ้าทั้งสองคน ครองรักกัน ชั่วกาลปวสานไหนให้ลุงได้เห็นหน้าชัดๆหน่อยสิ
มันจะดีเหรอ
ดีสิ เจ้าหลานเขย
เออก้าวผมฉันยังไม่ไม่พอ
เอานา
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียวเออเออ
ดูสิ จะ
จะได้ทำความรู้จักกันไว้ฮะ ไอ้สิงห์ทอง เฮ้ยไอ้
เอ้ยสิง
สิงห์ทอง
สิงทอง
สิงห์ทอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสด็จพี่
เฮ้ย เกิดอะไร
สิงห์ทองหนีไป
ลุง
ขึ้นเนี่ย
แล้วผมฉันไม่ยอมนะเพคะ
เออ นี่มันอะไรกันพระเจ้าค่ะ
ผมฉันทำไม
เอ๊ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะน้องพี่
ทำไม
หมายความว่าอย่างไร
พระน้องเขยท่านถึงลุกลี้ลุกลนไปอย่างนั้น
ไอ้นั่นล่ะ
ผมฉันไม่ยอมนะเพคะ
คือฆาตกร
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ที่จะรอบปลงพระชน
พระเจ้าลุง
พระเจ้าหลาน
เออต้องมีการเข้าใจกันแน่เข้าใจผิดกันแน่แล้วบุคคลนั้นหรือที่จะลอบปลงพระชนกระหม่อม
มันเป็นนักโทษประหารอย่างแน่ ใช่
เขาช่วยเหลือคณิษฐาของกระหม่อมไว้บุคคลนั้นเป็นคนดีนะพระเจ้าค่ะ
มันเป็นไปได้อย่างไร
จริงด้วยท่านลุง
เขาชื่อว่า แม่ทัพสิงห์ทอง คนแผ่นดินเชียงราย แล้วเชียงราย จะคิดร้ายกับกระหม่อมได้หรือพระเจ้าค่ะ
แสดงว่า เจ้าอยากได้น้องเขยเจ้ากลับมาใช่ไหม
มันจะต้องมีการเข้าใจกันผิดเกิดขึ้น
ไม่เป็นไร
หม่อมฉันอยากจะได้น้องเขยของกระหม่อมกลับมา
ลุงมีทางแก้ไข
และทางแก้ไขที่ว่าคือสิ่งใด
เพราะฉะนั้น
ไม่ต้องกลัวนะ
หรือครับ
ลุงต้องการจะให้มีการประลอง ระหว่างขุนพลแห่งเชียงราย กับขุนพลแห่งรานาไทย โดยให้สิงแก้ว เป็นผู้ประลองกับสิงห์ทอง
สิงแก้ว
ขุนพลแห่งเชียงราย
ถ้าเช่นนั้นแล้ว ก็อย่ามัวช้าเดี๋ยว นำสารเดี๋ยวขอร่างสารก่อน แห่งเชียงราย
ใช่ขุนพลแห่งเชียงราย
ขุนพลฝีมือดี
อืม
แห่งเชียงรายให้มาประลอง
ใช่
กับสิงแก้ว
กับขุนพลใช่
แห่งแผ่นดินเรา
ลานาไทย
ถึงวันให้รีบมาวันถึงคืนให้รีบมาคืน
ได้
ไป
เพราะฉะนั้น
ทหารมาเร็ว
ไอ้สิงห์ควย
รับคำสั่งไปแล้ว
ไป
พระเจ้าค่ะ
ปฏิบัติรีบไปแล้วก็รีบมาเป็นการด่วน
ถวายบังคม
ข้าพเจ้าคิดว่าการครั้งนี้คงจะสำเร็จอย่างแน่นอนเจ้าหลานไปพักผ่อนซะก่อนเถิด
รับได้กล้าพระเจ้าค่ะหม่อมฉันก็หวังใจไว้ว่าให้เป็นเช่นนั้น
จะไม่ต้องกลัวนะยังไง ก็ต้องพาน้องเขยเนี่ยกลับมาให้ได้
ต้องช่วยหม่อมฉันนะเบคะ
สบายใจได้
ไม่ต้องห่วงลูก
ไปพักผ่อนเถิด
รับรองว่าลุงจะต้องพากลับมาได้อย่างแน่นอนไปไปเชิญเชิญเชิญ
ไป
สิงแก้วลูกรัก คราวนี้แหละเจ้า พ่อจะสร้างให้ลูก เกิดอีกครั้งหนึ่ง
สิงห์ทองลูกแม่ เป็นยังไงบ้างลูก แม่ทำบุญให้ทุกวันเลยนะลูกนะ ไปอยู่ที่นู่นจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ แต่อกของแม่นะลูก แม่แทบอยู่ไม่ได้ แม่แทบจะตายตามลูกของแม่ไปเลย แม่ช่วยอะไรลูกของแม่ไม่ได้
แม่
ปลอบใจแม่หน่อย
โอ้
แม่สวัสดีครับ
ลูก สิงแก้ว เป็นอะไรเนี่ย หึ มาถึงเนี่ยดูสิ หน้าตาไม่ดีเลยลูก ยกทัพไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ชนะไหมลูก
เรื่องการศึกนะหรือ ท่านแม่ สิงแก้วเอาความอับอายเอาความอัปยศอดสูมาบอก ท่านแม่รู้หรือไม่ สิงแก้วนะอาสาทำศึกก็จริง แต่สิงแก้วไม่ได้รับชัยชนะ สิงแก้วพาชาวล้านนานั้นไปล้มตายมากมาย นับพันนับหมื่น
อืม
สำร้าย ยังเอาไพร่พล ไปตีพันธมิตรนั่นก็คือเมืองเชียงราย ลูกเรามีความผิดมากมายนะ ท่านพ่อ ถึงกับเขียนสาร มากราบทูลพระองค์ท่าน ว่าไอ้สิงแก้วผู้นี้ถึงวันให้ตายวัน
โธ่
ถึงคืนให้ตายคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ขวยรู้เห็นอยู่ด้วยตลอด แต่เพราะความเมตตา ของพระองค์ท่าน เขาได้อภัยโทษ ไว้ชีวิตสิงแก้ว สิงแก้วจึงกลับมากราบเท้าแม่
เป็นไรลูก ไม่เป็นไร รู้ไหมลูก สีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์นะยังรู้พัง ลูกแม่น่ะทำงานพลาด ก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาไม่เคยพลาด พ่อเขาต้องทำตามหน้าที่ แม่เข้าใจ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เรื่องมาจนถึงขนาดนี้แล้ว รอดตาย อาบน้ำอาบท่าเดี๋ยววันนี้แม่จะหากับข้าวให้กินอยากกินอะไรก็บอกแม่นะลูกนะ อย่าเสียใจเลยลูก อืมไม่เอาไม่เอาไปลูกไป ไปอาบน้ำอาบท่านะลูกนะ
สิงแก้วมานะแม่นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไห้แล้ว
ไปเพื่อน ไปเถอะ
นะ ไปลูกไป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  อาบน้ำอาบท่าพาเพื่อนไปหลังบ้านนะลูกเดี๋ยวกินกับข้าวกับปลาเดี๋ยวแม่หาให้ ไม่เป็นไรคนดีของแม่ไปลูกไป
ป่วยไปอาบน้ำกัน
มาก
ไปไปจะได้กินข้าวหิวข้าวพอดี
มึงอย่าทำอะไรกูนะ
ไม่ทำหรอกเราเพื่อน
ไปทางนู้นสิห้องน้ำอยู่นู่น
จะไปกินข้าวในห้องน้ำมันเหรอบ้าเปล่า
เก่งที่สุดแล้วลูก เหลือลูกอยู่คนเดียว เหลือคนเดียวแล้ว
แม่ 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 แม่
ไม่ใช่ผีใช่ไหมเนี่ย
แม่
ไม่ใช่ผีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่
คนใช่ไหม
สิงห์ทองยังไม่ตายครับแม่
ลูกแม่
แม่ สิงห์ทองไม่ตาย
ตายแล้วพวกคุณ
แม่จ๋า
โอ้ยรู้ไหมใจแม่จะขาดทุกวันนะแม่ไหว้พระขอพรขอให้ลูกของแม่ปลอดภัย
แม่ ลุงหลวงตาปาน ได้ช่วยสิงห์ทองไว้
จริงนะลูก
และฝึกฝนให้สิงห์ทองนั้น มีความรู้ความสามารถ จนได้เป็นราชบุตรเขย แห่งแผ่นดินเชียงราย
โอ้ย
แม่แต่ตอนนี้สิงห์ทองอยู่ไม่ได้สิงห์ทองอยากให้แม่รู้ว่าสิงห์ทองยังไม่ตายตอนนี้พ่อกำลังจะมาพ่อกำลังจะกลับมาแม่
ไม่เป็นไรลูกลูกแม่ปลอดภัยก็พอพอแล้วพอแล้วไปไปไปลูกไปไปมานี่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 ลูกมานี่ลูก
แม่
ไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวคุยกันนะลูกนะ
ครับแม่
คุณหญิง
คุณพี่
เออเออเออจ้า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 
สวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดี
โอ้ยไม่ได้เจอหลายวันเลยนะคะทำแต่งานแต่การวันนี้กินอะไรคะดิฉันหาให้เลย
ใช่ใช่ใช่
แกงส้มต้มยำ ทอดปลาสลิดไหมคะ ลิ้นลั่นพันไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆพูดก็ได้เอ๊ะวันนี้แปลกไปเนาะ
ค่ะคุณพี่ แปลกไงคะไม่แปลกค่ะไม่แปลก
รู้สึกว่าหน้าชื่นตาบาน
อีฉันอิ่มบุญมาคะเมื่อเช้าไปทำบุญมา
ไม่สบายหรือเปล่าคุณหญิง
คุณพี่อ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อีฉัน
ใจเย็น
อีฉันยิ้มไม่ดีเหรอคะ
ๆดีสิ
เอ
ตั้งนานแล้วนะ
อ
ที่พี่ไม่เคยเห็นรอยยิ้มของคุณหญิงฟองจันทร์ วันนี้เจ้าคงมีความสุข
คุณพี
ไม่เป็นไร
่
แต่พี่ก็มีเรื่องจะมาบอกเจ้า
เรื่องอะไรคะ
สิงแก้วมันอยู่ไหนเนี่ย
สิงแก้วเอออีฉันให้ไปอาบน้ำ
ไม่เป็นไร
ลูกเสียใจนะคะคุณพี่
ให้เจ้าบอกมันด้วย ว่าพี่ต้องการจะให้มันแก้ตัว อีกเจ็ดวัน จะมีการประลอง ระหว่างยอดขุนพล แห่งเชียงราย แล้วก็ยอดขุนพลแห่งลานนา ลานนาแห่งนี้
ค่ะ
คือเจ้าสิงแก้วเป็นผู้ประลอง เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าเข้าใจค่ะเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ต้องการจะให้มัน
โอ้น่ารักที่สุดเลยค่ะคุณพี่
เออเออ เออ
อ้ายน่ารักน่ารักที่สุดเลยค่ะมาหอมหอมแก้มทีนึง
จ้ะจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคุณหญิง
ทำไมคะทำไม
อะไรเนี่ย
แหม
นี่กลางวันแสกๆอายผีสางนางไม้ผีบ้านผีเรือนบ้างสิ
คุณพี่ก็อีฉันไม่ทำอะไรมากไปกว่าหอมแก้มแล้วค่ะคิดมากไปได้
อืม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 
ดีค่ะดีค่ะ
อายุก็มากแล้วอาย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 เขามั่งอายเขามั่ง
อื
นะ
มก็ดีฉันรักนี่คะ
ต้องการจะให้มันเนี่ย เอ อ แก้ตัว ทำให้ดี ถ้าจะมีอะไรต้องปรึกษาพ่อก่อน คุณหญิง
ค่ะ
ฉันมีความสุขฉันเห็นคุณหญิงเนี่ย มีรอยยิ้มอืมอืมจ้ะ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 ฉันก็รักเธอนะจ๊ะ
ค่ะคุณพี่
แต่อย่าลืมบอกเจ้าสิงแก้วมันล่ะ
ไม่ลืมค่ะ
จ้ะจ้ะ
รักกันนะคะคุณพี่
จ้ะฉันรักเธอจ้ะ
<laughs>
เออ
หลวงลุงขอรับ
อ้าว สิงห์ทอง อ่าเจริญพรนะลูกเจริญพร
หลวงลุง
เป็นไงเป็นไง
คิดถึงหลวงลุงมากเลย
โอ้ย
หลวงลุง
เออเป็นไงล่ะฮะ แล้วไอ้เจ้าสิงห์โทนไม่ได้มาด้วยเหรอ
เจ้าสิงห์โทน ตอนนี้ได้เป็นเจ้าแผ่นดินหงสาไปแล้ว
อัลลอฮ์
ขอรับหลวงลุง
<laughs> เป็นไงล่ะตามคำทำนายของลุงลุงเป๊ะเลย
ครับหลวงลุง
แล้วเองล่ะ
ที่สำคัญ ข้าพเจ้าสิงห์ทอง เป็นราชบุตรเขยถึงสองแผ่นดินด้วยกัน
ว้า <laughs> เห็นไหมหลวงลุงบอกแล้วว่าเองน่ะจะได้เป็นราชบุตรเขยถึงสองแผ่นดินด้วยกัน แล้วเป็นไงฮะการออกไปผจญภัยเขาเองทั้งสองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
หลวงลุง อาวุธที่หลวงลุงให้ติดกายไป ข้าพเจ้ารักษาไว้อย่างดี
เออเออเออ
กฎสามข้อ ข้าพเจ้าไม่เคยผิดแม้แต่สักข้อเลยครับหลวงลุง
ดีแล้วลูกดีเออไหน เอาดาบมาให้หลวงลุงดูสิ
นี่ดาบอยู่ติดกายตลอดสิงห์ทองอยู่ที่ไหนดาบต้องอยู่ที่นั่น
อืม ดีมากนะ เออ ขอดูนิดหนึ่งนะ คุณพระ ดาบของข้านะมันไม่เคยบินเลยแต่เมื่อไปอยู่ในมือเจ้า ดาบเล่มนี้กลับบินขึ้นมานี่เอ็งไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
เออ คือ
สิงห์ทอง
ครับหลวงลุง
เอ็งจำกฎของหลวงลุงได้ใช่ไหมที่ให้เอ็งก่อนไปเนี่ยสามข้อด้วยกัน
ครับ
ข้อที่หนึ่งว่าไง
ไม่เรียกไม่ขานไม่วานอย่าทำ
แล้วการที่เอ็งไปตี กรุงหงสาวดีน่ะหมายความว่ายังไง
อ๋อหลวงลุงแหม มีทั้งสามข้อผิดแค่ข้อเดียวเอง
อะไร
คงไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วข้อสองอ่ะ
ข้อที่สอง คนชาติเดียวกันห้ามใช้ดาบ
แล้วไอ้สิงแก้วน่ะมันคนชาติไหน
ไอ้ หลวงลุง คนละนาไง
เท่ากับเจ้าผิด คำสัญญาของหลวงหลวงลุงถึงสองข้อด้วยกันเอาละเพราะนั้น ดาบเนี่ย
อ้าว
ยึดไว้ก่อน นี่ถ้าเจ้าเจ้าเกิดไปพลาดอีกข้อหนึ่งนะเจ้ารู้ไหมว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ระหว่างลานากับเชียงรายเนี่ย มันจะพินาศฉิบหายไปหมดแหละ
สิงห์ทองขอโทษขอรับหลวงลุงแต่ณตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว แม่ทัพ แห่งแผ่นดิน เชียงรายคือข้าพเจ้า จะต้องประลองกับแม่ทัพแห่งแผ่นดินลานนาอีกเจ็ดวันขอรับหลวงลุงหลวงลุงรู้หรือเปล่าแม่ทัพแห่งแผ่นดินลานนาก็ไม่ใช่ใครเจ้าสิงแก้ว ถ้าสู้ ฝีไม้ลายมือกับน้องซึ่งซึ่งหน้าตัวต่อตัว สิงห์ทองสู้ไม่ได้หรอกครับหลวงลุงเพราะว่าสิงแก้วอะร่ำเรียนเพลงดาบเพลงทวนมาตั้งแต่เล็กแต่สิงห์ทองก็เพิ่งจะเรียนได้ไม่ถึงขวบปีก็ได้หลวงลุงเนี่ยอบรมดูแลหลวงลุงต้องช่วยนะต้องช่วยสิงห์ทองนะครั้งเนี้ย
ไอ้ งอน
หลวงลุง
ไอ้เรื่องเนี้ยข้าไม่รู้ไม่ชี้เอ็งอยากจะไปสู้กับใครอยากจะไปฆ่าใครก็เชิญตามสบาย
หลวงลุงจะช่วยไม่ช่วย
ข้าไม่ช่วยเองละ ไม่ช่วย
หลวงลุงไม่ช่วยใช่ไหม
ใช่
มั่นใจใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไร วันประลอง สิงห์ทองประลองกับสิงห์แก้วถ้าหากสิงห์ทองพ่ายแพ้สิงห์ทองจะประกาศให้ลั่นกรุงเลยระหว่างแผ่นดินเชียงรายพร้อมด้วยลานนา ว่าสิงห์ทองนั้นเป็นศิษย์ของหลวงตาปานหลวงตาปานผู้สั่งสอน ให้อับอายมาถึงหลวงลุงถ้าหลวงลุงไม่ช่วยข้าลาละ
พอพอพอ พอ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 แล้ว
ไปแล้วนะ
พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ก็หลวงลุงไม่ช่วยอ่ะ
นั่งก่อน ไอ้นี่ฉลาดนัก
ตั้งกำมลนั่งลุง
เอาเห็นกันหน้าข้านะว่าเป็นเห็นกันหน้าเอง ก็ช่วยเองก็ได้
ครับ
แต่ข้ายังไม่ให้ดาบไป
ดับดับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แต่สิ่งที่หลวงลุงเนี่ยจะให้เองไปคือนี่นี่มันอยู่ในนี้
โอ้ลุงจะบอกก็ไปล้วงตั๋วจำนำมาให้ล่ะ
โอ้ยจะบ้าแล้ว อืม อืม
โอ้โห
อืม อืม
อะไรของลุง
มันคือเชือกมน
เชือกมน
เชือกมนอันนี้มันวิเศษดีนักเลย ถ้าหากเองพลาดพลั้งจะถูกศัตรูทำร้ายนะ เองจง นึกถึงหลวงลุงแล้วก็เป่าเชือกมนอันนี้ไปที่ศัตรู
แล้วมีคาถากำกับไหมครับหลวงลุง
คาถาเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้เป็นความลับเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆเห็นไหมมันศักดิ์สิทธิ์ไหมแล้วเปิดดูที่เห็นไหม
เชือกมนเก็บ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  เชือกมน ไหนอะลุง
อ่ามันโอ้โห ดูก็ปลิวหายไปซะหรอก
เชือกมน
เก็บไว้ดีเก็บไว้ในกระเป๋า
ไหนอะลุงเอ้ย เก็บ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 
เออเออเก็บไว้เก็บไว้
อืม
อย่าลืมนะ
อ่ะ
ถ้าเกิดพลาดพลั้งเสียท่าศัตรูเนี่ย อธิษฐานถึงหลวงลุงแล้วก็เป่าเชือกมนไปแล้วเชือกมนนี้จะมัดร่างของศัตรูของเอง
แต่ว่า แล้วจะทำยังไงอ่ะมีแต่เชือกมนถ้ามันมีคาถากำกับมันจะศักดิ์สิทธิ์เหรอลุงลุง
คาถาเหรอ
ใช่
อืมคาถากันเนี่ย นี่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 ดู น้ำเมียงเกียงเบียงบะเลียงเกียงเบียงน้ำเมียงเกียงเบียง อนุโมโตฮิโมเออเนี่ย คาถา เนี่ยเองท่องแค่นี้แล้วก็เฟี้ยงไปที่ศัตรูนะ เชือกบนเนี่ยก็จะมัดร่างของศัตรูที่มาทำร้ายเองแล้วก็จะเองก็จะต้อง
ถ้าเป็นเช่นนั้น
ตกเป็นผู้ชนะ
ข้าพเจ้ามีเชือกมนต์ อีกเจ็ดวัน สิงแก้วจะได้เห็นดีกันแน่
ถวายพระโคมพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
ถวายบังคมเสด็จพี่ อุตส่าห์ให้เกียรติมาประลองกับเชียงราย ลานนาน่ะเป็นเมืองพี่มาหลายปีแล้ว ท่านพี่มีทหารมีฝีมือวันนี้ คิดจะมาประลองอีกคิดยังไงกัน เสด็จพี่คิดเองหรือเปล่าพะยะค่ะ
เอ่อคือ
หรือว่ามีบางช่างยุ
ก็ต้องเป็นพี่เองสิน้อง
เสด็จพี่เองหรือพะยะค่ะ
สุดประเสริฐ ด้วยยามครั้งนี้ศึกสงคราม แผ่นดินเราทั้งสอง ก็ไม่ได้มีศัตรู พี่จึงอยากจัดการประลอง แล้วแสดงให้เห็นถึงว่านายทัพผู้ใดจะแข็งแกร่งกว่ากัน
ได้พะยะค่ะเสด็จพี่
ระหว่าง
เชียงราย
เชียงรายเมืองของพระเจ้าหลานสุดประเสริฐกับลานนา เมืองของเจ้าหลานเลอสวงเลอศักดิ์ ดูซิว่าแม่ทัพผู้ใดจะมีศักยภาพที่เก่งกล้าสามารถแต่ก่อนอื่น วันนี้เป็นวันดี จะมีพระราชคันตุกะ มาจากหงสาวดีด้วย
จริงเหรือพระเจ้าลุง
มาจากหงสาวดีเลยเหรอพะ
จริงพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริง
ยะค่ะ
ก็นับว่าเป็นการดี ถ้าเช่นนั้นแล้ว เราจัดการต้อนรับกันดีหรือยัง
ไอ้สิงห์ควย
พระยะค่ะ
ทูลเชิญพระองค์ท่าน
ทหารทุกคนจงอยู่ในความสงบ ในขณะนี้จอมพลพ้นแผ่นดินของหงสาวดีพร้อมด้วยพระมเหสีเสด็จสู่พระลานหลวงแล้วพระเจ้าค่ะ โอ้โหลำสวยจัง
อืม
โอ้โห ลำอย่างกับหงสาวดีชัวจริง
นี่เจ้าหงสาวดีหรือพะยะค่ะ
อื ม ม
สง่างามอะไรเช่นนี้
ีพระบุญบารมีนะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอ้โห
อะไรกันเนี่ยพระองค์
โถ
นี่ราชคันตุตะหรือว่ายังไง
เออเออเออเชิญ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 
โอ้ดูดูดู
เชิญเชิญประทับเชิญประทับทางนี้
เชิญประทับเชิญเสด็จเชิญเสด็จ
ประทับทางนี้ก็ได้
โอ้ยดูเดิน
แหม่
เชิญเสด็จคุณเก้งเลยพะยะค่ะ
เอาทางไหนแน่
โอ้ดูดู
อ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะทางนู้นทางนู้นละอ่ะได้ได้
เชิญประทับเลย
เออ พระองค์พระเจ้าค่ะนี่เจ้าแห่งเมืองหงสาเหรอพระเจ้าค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย เจ้าหงสาเลย
ใช่แล้ว
โอ้ยของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้
ข้าพเจ้า ยังไรชื่อ
อ้าว
เขาเขาเขาว่าไงเขาว่าไง
เออมันหมายความว่าไงครับ
ข้าพเจ้า มีชื่อ พระกระโถนทองยาซำ
พระเจ้ากระโถนทอง อืมอืมแล้วพระมเหสีทรงพระนามว่า
อ๋อ
วังเวง
พอเสียงแห้งไปหน่อย
ต่อกันที่เมืองหลวง
เออไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ
นี่
อะไรเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นพุ่มพวงละ
สำเนียงสำเนียงมอญ
ฮะ
ขอน้ำเรานิดนึง
น้ำน้ำน้ำ
ครับ
คอแห้งคอแห้ง
พระเจ้าข้าแม่
อ่ะ
เสียงแห้งเสียงแห้ง
ต้อนรับหน่อยอาคันตุกะจะทานน้ำแล้ว
โอ้ย เชิญพระเจ้าค่ะ แหม
นี่
อ้าว
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ใครเนี่ย
เป็นอะไรไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
สี่จี
โอ้โห ตอนนี้
เมื่อสี่จี มา
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สี่จี มาแล้วนี่ใครนะครับเนี่ย
หมอปู
นี่
แม่
โอ้ย
รักกันมากผัวเมีย
กำลังดังกันเลยนะเนี่ย
เขามีแต่หมอปลาหมอปูมาทำไมเนี่ย
มึงจะหาเรื่องเข้าคุกเหรอ
นี่
อ๋อ มาชมการ
โอ้โห
พระพระมเหสีเหรอเนี่ย รูปร่าง
พระ มเหสี
เหมือนปอบผีฟ้าเลย
นามว่ากะไรหรืออย่าซ้ำฮึฮะ
ทำว่าอะไร
ฮึ
อืม
ผัวชื่อ
โอ้ย
โอ้ยเสียงนึง พระสวามีชื่ออะไรพระกระโถนอะไรนะ อ่ะเอามึน
พระเจ้า
พระกระโถนทอง
แล้ว
อย่าซ้ำ
แล้วพระมเหสีแล้วพระยะค่ะ